สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมที่รักซะเลยนะฮะอยู่ผมโปรชนอลเกมเมอร์และวันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมนั้นมารู้จักกับลอตเตอรี่นำโชค แล้วก็ซื้อยังไงให้มันถูก หรือว่าซื้อหวยยังไงให้มันถูกนะผม ซึ่งเทคนิคนี้หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้นะผม วันนี้ผมก็จะพาคุณนั้นมาถูกหวยด้วยกันนะผม เพราะว่ามันสามารถที่จะใช้ได้จริงๆนะผม หลายคนอาจจะแบบซื้อไปมั่วๆแบบไม่คิดอะไรนะผม ถ้าคุณมาพบกับคลิปนี้ผมแนะนำว่าคุณยังไงคุณก็ต้องถูกอย่างแน่นอนนะผม ไม่มากก็น้อยแหละอะวันนี้ผม โอเคครับ ก่อนที่จะไปรับชมนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเราด้วยนะผม แล้วก็ถ้าหากใครอยากเล่นโปรแกรมจำลอง Android ก็สามารถที่จะโหลดลิงก์ด้านล่างนี้ได้ผมเป็นโปรแกรม LD Player ที่ผมกำลังเล่นอยู่ณตอนนี้ผมรับรองว่าลื่นอย่างแน่นอนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับลอตเตอรี่กันเลยดีกว่านะผมลอตเตอรี่นั้นก็สามารถที่จะเข้าได้จากเมนูทางด้านบนนะผม ซึ่งของรางวัลนั้นก็มีถึง 6 รางวัลด้วยกัน ซึ่งรางวัลที่ 1 นั้นก็จะได้พวกของเหรียญนะผมแล้วก็การ์ดมาสุ่ม 1 อันนะผม ส่วนรางวัลพิเศษนั้นก็คือใครถูก 6 ตัวแรกก็คือใครถูกคนแรกก็คือใครซื้อก่อนนะผม สมมุติว่าคุณซื้อตอนเที่ยงคืนเนี่ย แต่ว่าอีกคนนึงซื้อตอนเที่ยงคืน1นาทีนะครับคนที่ถูกก่อนก็คือคนที่ซื้อตอนเที่ยงคืนนะผมไม่งงนะผม ส่วนรางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ก็สามารถที่จะมาดูได้ผมรางวัลไหนดีที่สุด ก็ต้องจะเป็นรางวัลที่ 1 อยู่แล้วนะผม เพราะว่ามันดีที่สุดนะผม ได้การ์ดมาสุ่ม1ใบแล้วก็หมวกโง่ๆ1อันนะผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะผม เลขแรกที่ผมจะแนะนำให้ซื้อก็คือเลข0ตัวแรกเลยละกัน เพราะอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่คือสถิติย้อนหลังงวดที่1ถึง9ผม ผลปรากฏว่างวดที่ 1 ก็ออกเลข0นำหน้างวดที่ 2 ก็ออกเลข0ถึงงวด 9 มีเลข0หมดทุกตัวแล้วผม นี่คือเลขที่ 1 ที่เราจะต้องซื้อ เพราะยังไงเราก็ต้องถูก 1 ตัวแล้วอย่างแน่นอนนะฮะ โอเค แล้วก็เลขที่ 2 ที่ผมจะแนะนำให้ซื้อก็คือเลข 2 เพราะอะไร มาดูสถิติย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งครับผม งวดที่1ถึง9ผลปรากฏว่ามีเลข 2 ถูกถึง 5 งวดด้วยกันนะผม เลข 2 กับเลข 4 เนี่ยมันจะมีใกล้ๆเคียงกัน แต่ว่าเราซื้อเลข 2 นั้นจะมีโอกาสถูกมากกว่า แล้วก็ 4 ตัวหลังนี่ก็ให้เราแบบสุ่มๆไปแล้วกันว่าควรจะซื้อเลขอะไรดี เพราะยังไงเราก็ต้องถูกเลข 0 อย่างน้อย 1 ตัวอยู่แล้ว แล้วก็เลข 2 นี่มีโอกาสถึง 50% แล้วก็สุ่มเลข 4 ตัวท้ายที่เหลือว่ามันจะออกอะไรนะผม นี่ก็คือการซื้อเทคนิคการซื้อหวยซื้อยังไงให้ถูกนะผม ก็ประมาณนี้ผม ซึ่งหวยนั้นจะหมุนตอนประมาณ 2 ทุ่ม แล้วก็ส่งของรางวัลให้เราตอนประมาณ 3 ทุ่มกว่านะผม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มแหละประมาณนี้ครับผมไม่เกินนี้ ตอนนี้ผมก็ได้ซื้อเป็นเลข 27552 ตอนวันที่ 27 เดือน 6 เวลา 8:39 นาทีครับผม วันนี้มาดูกันว่าตอน 2 ทุ่มวันนี้ผมนั้นจะถูกเลขอะไรนะ แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะผม ถ้าหากใครอยากเพิ่มการซื้อหวยของเราก็สามารถที่จะกดลูกกุญแจ แล้วก็สามารถที่จะปลดล็อกมันได้โดยใช้ 300 diamond 300 diamond นี้เป็นเพชรขาวนะฮะ ไม่ใช่เพชรชมพูนะ อย่าเข้าใจผิดนะผม ซื้อยับเลยนึกว่าเป็นเพชรชมพูเนี่ยเหมือนผมไม่ได้นะผมก็โง่ไปทีหนึ่งละซื้อเพชรขาวเนี่ยผมแต่ว่ามันใช้เพชรขาวไง ผมก็นึกว่ามันใช้เพชรชมพูนะ แต่ความจริงมันใช้เพชรขาวไงผม ก็ประมาณนี้ผม ตอนนี้ผมก็เพชรน้อยแล้ว ก็ไม่อยากจะสุ่มอะไรมากมายสำหรับคนที่มีเงินมีกระตังก็สามารถที่จะเปิดได้แล้วผม นี่คือเทคนิคการซื้อหวยนะผม โอเคครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเราด้วยนะผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย